โอ้คนลืมอันนี้
ไปค่ะแล้วฮะนี่เขา
เปล่าเด้อ
ให้เด้อกินแหนมเนืองเด้อพ่อ แซ่บซื้อมา
สวัสดีก่อนแบบว่าลืม แฟนๆเด้อมากินแหนมเนืองเด้อ
แม่ก็สวัสดี
ไม่ใช่เลยเนาะจุดนั่น
คิ้วยายจะคาบแท้
มันโถมคิว
แหนมเนือง
แหนมเนืองพ่อแสบซื้อมาจากอุดร
ร้านเก้า ร้านเก้าบ่
แสบเด้อเจ้าเก้า
เสียบได้พ่อเด้อมื้อนี้เด้อ
เด้อ
บ๊ายบายทักทายกล้องก่อนลูกทักทายกล้องก่อนเลย
สวัสดีแฟนๆไม่รู้โอ้
ตีการ์ตูนอยู่ บ๊ายบายบ๊ายบายดูกล้องดูกล้องแล้วมองกล้องแล้ว
พูดพูดเพิ่นได้พอเพิ่นได้พอ
มีซาคน
พูด
มองกล้องแล้ว
ยิ้มหวานแน่เฮ้ยยิ้มหวานแน่ เร็วๆ
มองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยเร็ว
น่าโอ้เก่งเก่งเก่ง
เสียบอยู่ไหม ข้าวเลี้ยงแล้วเลยบ่นี่
ครับ ไม่ค่อยกินข้าวแรงหรอกมื้อนี้ไม่กินละไข่ แหนมเนืองเจ้าเก้า จากอุดรแซ่บเด้อ เจ้าเก้าเป็นหนึ่งละ
มีน้ำเต้าหู้พร้อม
แม่ได้เพิ่นซื้อแก้วน่ะเลย
ยังกะซื้อ
ดิวคนบรรยายนี่ไหมล่ะ
แซ่บ
ซื้อซะแซ่บเดี๋ยวแซ่บกินเผือกมื้อนี่ฮะ ทิพเอ้ย
แซ่บกินโจ๊กอิ่มแล้ว
ทิพกินโจ๊กอิ่มแล้วบ่แม่นบ่
ได้ผลไม้เยอะแยะเลยเห็นไหม
ปุ่นพ่อเพิ่นซื้อของลินมาเหอะ
ผัก
ผัก
ผักลูกผัก
ปูนไอ้ปูนก็มาลิ้นนำ
ดูทิพย์ได้ขนมเด้อดู
ปูนอ้างอายแล้วว่าตัวนี้เอ้า ปูน
เห็นว่าทิพย์ได้ผักเยอะแยะเลย
ผักลูก เธออายลิ้นนำ
มาลูกอ่ะ
พูดกัน
เดี๋ยวเอา
อยู่
ไอ้ปุ่นสวัสดีเด้อลูก
ปูนย่างเงินตากว่าเพิ่นเถอะเนาะคือเถอะเนาะ มื้อแลงเอากันเด้อนอนดึกๆนะ เหนียว ยายกับนาเล็กกินละ
แทนข้าวแรงแล้วเลย กินข้าวแรง
เพิ่นว่าเพิ่นเยคือเพิ่นอยู่แต่เลิเพิ่นบอกเห็นหรือปล่อยผมหรือปล่อยอย่างเงี้ยเด้อ ผมยาวอ๋ออย่างเงี้ย คุณยายคือจังละไปรีดนิ้วนี่
คนสวยเนาะ
เหมือนกล้องเธอได้ไหม ยายเล็ก
กินให้ได้รสชาติไหนคำง่ายๆ ห่อหลายๆแนวจากเสือตัวนี้ละ
เสื้อเพิ่นนะกินโซ่กินโซ่เสื้อเพิ่นเลยเนี่ยไม่เห็นนะ
เอออันเดียว
เขาเสื้อแปลงก่อนได้ละไหม
เออลืมเอ็ดผิด
แม่เมื่อ
เอามันก็เอสเลยก็ได้มันแซ่บเนาะ
เอาเลย
มันคือคำใหญ่แท้นี่
อีกคำนี้เยอะเริ่มจะเป็นแต่แซ่บ
มาเด้อแฟนๆเด้อกินน้ำกันเด้อ
เพื่อซื้อข้าวเมาดิพ่อแซ่บได้ข้าวเมามาฝากยายทวดนำ
อุ้ย กระโดดเปิดดู
มื้อเช้าจะรอเฮือยายทวด
มีพริกสดพริกสด
คือมียงยงให้เขาเบิ่งแหน่เขาเมาก็ดี
ก็มันสั้นมันหลายเลย
เพื่อฝรั่งเขามีจะเขาเมาเลย พี่ปูนหวานนม
นี่ของฝากยายทวดข้าวเมา พ่อเสียบซื้อมาแต่บ้านบ้านเผื่อวะที่เฮามัน
จากมีจากซื้อมานายงคนละ
เออก็คือนายยูงพุ่นละ
ทางอุดรอุดร
เจ้าบ้านนี่เพื่อนท่านนี่
บ่อย
ถุงละ100โลนึงแล้วเนาะ
แม่นโลนึง
ข้าวเมาอ่อนๆไปฝากยายทวดมื้อเสาร์แซ่ซื้อ น้ำเต้าหู้ ซื้อเพิ่นสดแซ่บ
มีผักผมด้วยผักแพรว
ๆบ้านเฮา
ขายแพง
กิน
ยายยังเอาเสื้อคำมีแล้วยายคำยื้อแฮง
มีผักหอมผัก
แต่เบิ่งเพิ่นละเฮาป่าว่าซั่นนี่
เอสเหลือเนาะหนักใจอยู่ได้นี่
ที่เบิ่งคุณยายกินครับเนี่ย
เพิ่นเลยเพิ่นละเฮาป่าซะเลยอ่ะกินแข่งกันก็เอาหนู เออ
แงนไหมล่ะแม่
แซ่บ แซ่บ เออ เด้อว่าซั่นนี่เด้อแม่แซ่บแล้วกินได้ว่าซั่นนี่เด้อ อันนี้น้ำเต้าหู้ของหวานตบท้าย
อื่นก็ยังเอาปลาตั้งกล้องมา
ได้เรียกบ๊ายบาย
เรียกมากินเอากินเอา
เรียกไม่บอกมีจ่าเพื่อได้กิน
เรียกแซ่บ
อย่างเดียว จ๋าจิ๊บจ๋าบ๊ายบายก่อนลูก
บายบายบายกล้องกันแล้ว
บ๊ายบายใส่กล้องก่อน
ชมจุ๊บชมจุ๊บ
บาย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 จุ๊บจุ๊บ
แซ่บได้พอ
จ้าพี่ปูนกิน
ขี้ฟองผมเด้อคนน้อยนะขี้ฟอง
ถามถาม
กินนม ขอข้าวปุ้นหน่อยค่ะคุณยายขอข้าวปุ้นหน่อย
กินเยอะแล้วได้ลูกมั้งเนี่ย
บอก
มันละอืดท้อง
มาแล้วมาแล้ว
กินหลายละกินหลายละ
เพื่อเอานม
อ่ะยิ้มสวยก่อนยิ้มสวย
ยิ้มสวยใจกล้องมายิ้มสวย
อ่ะยิ้มสวยก่อนยิ้มสวยก่อน
ยิ้มสวยแล้วยิ้มสวยแล้ว
พ่อซื้อข้าวเมามาบ่หรอกทิพย์กินข้าวเมาเด้อ
บ๊ายบาย
น้องแสบกินข้าวเมาเด้อ เอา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 
เอากันมาเด้อ
เอาเอา